ครับที่ท่านเห็นอยู่นี้คือกำลังเดินทางไปอำเภอภูเวียง กำลังจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอภูเวียงนะครับ นะครับ ก็แสดงว่าณช่วงเวลานี้นะครับเป็น ช่วงบรรยากาศที่ รถติด รถหนาแน่นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ก่อนจะถึง ทางแยก เลี้ยวขวาไปภูเวียงนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เลี้ยวขวาไปภูเวียงแล้วนะครับไฟเขียวแล้ว ก็รู้สึกว่าจะถนนสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ อากาศวันนี้ก็ ช่วงเย็นๆแล้วนะครับช่วงบ่ายๆบ่ายสักประมาณสักบ่าย สักบ่ายสามนิดๆนะครับ อ่านี่ถึงทางแยกทางพาดไปภูเวียงก็ว่าได้นะครับภาษา อีสานเรียกทางพาดไปภูเวียง โอเคนะครับท่านผู้ชม เขาคือเล่าเตี๋ย ก็ยังเงียบบ้านเนี่ย
เขาขึ้นค้าเขาย่านฝน
เอาคือว่าไม่บุญกฐินไม่อย่างก็ยังเงียบแท้ ที่ <laughs> นี่คือป้านะครับท่านผู้ชม อืมเฮ็ดเขา เพิ่งฮอดนึงหันเนี่ย นี่ยังคงเป็นบริเวณบ้านแม่อยู่นะครับ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับยังเงียบๆยังนิ่งเลย นะครับท่านผู้ชม นี่ต้นไม้บ้านแม่ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เดินไปตอนนี้ยังเงียบอยู่ยังไม่มีอะไร นะครับ เย็นนี้น่าจะมีพิธีกฐินที่วัดเดี๋ยวผมก็คงจะ พาท่านผู้ชมไปที่วัดเย็นๆนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่คือขณะนี้เป็นบรรยากาศที่มี บุญเป็นบุญกฐินถือว่าเป็นบุญใหญ่แต่ก็ยังนิ่งอยู่เนื่องจากว่า วัดที่อยู่นี้หมู่บ้านที่อยู่นี้เป็นวัดสาย ธรรมยุทธ์นะครับก็เลยค่อนข้างจะนิ่งไม่มีอะไรไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ แต่สอบถามข้อมูลแล้วก็คือว่า มีพิธีที่วัดนั่น นะครับคงได้ไปเจอกันเจอบรรยากาศของ พิธีการต่างๆนะครับ เดินมาในหมู่บ้านก็จะเห็นบรรยากาศของการ เอาข้าวมาตากข้างถนนข้างทางนั่นเองนะครับ เพราะเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว ก็คงเป็นบรรยากาศของการนำข้าวมา มาตากนะครับหลังตากเสร็จก็คงจะ เอาบรรจุใน กระสอบปุ๋ยหรือกระสอบป่านอะไรทำนองนี้นั่นเอง นะครับท่านผู้ชม นะครับก็คงจะเดินผ่านไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ โอ้โห มาอีกแล้ว ก็จะเห็นบรรยากาศในการตากข้าวนะครับ ข้าวอย่างนี้นะครับก็พยายามประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ระมัดระวังอย่าประมาท นี่ คุณรู้วันผู้ใดบุจำไม่ได้หรอก สวัสดีครับ เห็นผู้ใดอ่ะ เห็นล่ะ เอา อืมนี่นะครับท่านผู้ชมปีนี้ ข้าวดีนะครับข้าวดีข้าวดี กำลังเก็บแล้ว ต้องระมัดระวังให้ดีเด้ออย่าจะไปอย่าจะไปเชื่อไหมเขามาขอซื้อราคาแพงๆ แต่ไม่จ่ายตังค์อย่าไปยอมนะครับ <laughs> ก็ ก็ค่อยๆประชาสัมพันธ์กันนะครับ ผมมาตามบ้านนอกนาผมก็จะพยายามแนะนำ ชี้แนะว่าอย่าอย่าไปเชื่อใครง่ายๆกลโกงของไวร้ายมันมีเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่คือบ้าน น้องชาย
เดินสาย
เดินสายเดินสายเดินสายนี่อะไรครับนี่น้องชาย ไปที่ไหนบ้านไหนก็จะมีแต่ข้าวนะครับ เอามาตากข้างทางข้างถนน แต่ก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้ให้ให้ชาวบ้านนะครับไม่ ไม่เชื่อใครง่ายๆนะครับอย่าเชื่อใครง่ายๆใช่ว่าเขามาให้ราคาดีแล้วก็แล้วก็เชื่อเขา ผมจะประชาสัมพันธ์โดยตลอดว่าไม่เชื่อใคร นะครับ มาผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับเป็นบ้านผมผมไม่เคยนั่นใครทั้งสิ้นเลยผมมาผมนะครับ นี่คือถนนในหมู่บ้านนะครับ เป็นบ้านของคุณแม่แต่ให้เห็นบรรยากาศจะๆเลย นะครับ อืม ก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ตรงนี้มีวัว นะครับยังเป็นบ้าน นอกอยู่บ้านท้องทุ่งอยู่นั่นเอง นะครับ สวัสดีครับ งั้นผู้ใดบ้านผู้ใดผู้ใดไม่รู้ละ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่ไม่รู้เป็นใครจำไม่ได้ ถ้าถามว่าเป็นลูกเป็นเต้าใครก็คงจะรู้ <laughs> นะครับแต่ที่แน่ๆข้างหน้าผมผมรู้แน่ๆเลยว่าเป็นใครนะครับ เป็นพ่อครูทองใบนะครับ พ่อครูทองใบสมบูรณ์ที่ เคยสอนผมนะครับ นี่คือถนนในหมู่บ้านนะครับผมก็จะเดินไปอย่างนี้แหละ นะ <laughs> ครับเป็นพี่ๆเป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นเลยนะครับเจอใครผมก็เข้าไปทักทายได้หมด นะครับเพราะถือว่าเป็นบ้านผม เมื่อกี้ผ่านมาก็เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านเป็นเป็นเพื่อนกันเอง เป็นเป็นเพื่อนกันเองผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เรียนด้วยกัน เรียนปหนึ่งด้วยกันพูดง่ายๆนะครับ เรียนปหนึ่งด้วยกันนะครับก็ ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกเหนือไปจากความ รักความ ปรารถนาดีต่อกันทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นบ้านใครนะครับไม่เข้าไปดีกว่า ครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นบ้านบ้านญาตินะครับ บ้านพี่บ้านน้องบ้านพวกพ้องน้องพี่โอ้ย เห็นควายน่าจะผ่านไปแล้วผมลงทันหรือเปล่าเดินไปนะครับผมเดินเอา นะครับ ผมก็เดินเลาะบ้านนะครับท่านผู้ชม เดินเลาะบ้านเดี๋ยวจะไปถามตรงนี้ว่าเป็นใคร นะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่แถวแถวแถวหน้าอนามัย ไม่รู้เป็นใครที่กำลัง อันนั้นข้าวอยู่กำลังตากข้าวอยู่ นี่เป็นอนามัยเป็น โรงพยาบาลชุมชนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวลองไปถามดูนะครับ ผ่านมาในอนามัยแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นใครนะครับ บางคนบางท่านผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ นานมาทีหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่ครับตากข้าวถือว่าเป็นการป้องกันภัยนะครับ ท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเป็นใครสวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่นไผ่เลยเนาะบ้านเนี่ย เอาผู้ใดละบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวนึกดูหน้าก่อน ใช่ไอ้ผิดไหม เห็นปะ โอ้นี่นี่คือเซี่ยวกันเซี่ยวกันเซี่ยวกันเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกันนี่
ไปอยู่ไหนไปอยู่
ยกขันกันกูแหละ ไม่ยามบ้านไม่ยามบ้านไม่ยาม เป็นไอ้ควายอยู่
พ่อตำรวจ
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันนะครับ